ครับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการตั้งรหัสผ่านล็อกแอปตัวมือถือ oppo กันนะครับ แนวทางนี้ก็สามารถใช้ได้กับ oppo ทุกรุ่นนะครับ โอเคครับเริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่คำว่าการตั้งค่าครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เช่นอ่ะเดี๋ยวสมมุติผมจะให้ดูก่อนว่า เราต้องมีจุดประสงค์ก่อนนะครับ ว่าเราจะล็อกแอปอะไร ตัวนี้มันก็จะมีแอป Facebook Messenger นะครับ แล้วก็ TikTok อะไรต่างๆนะครับ แน่นอนว่าส่วนมากที่เขาจะล็อกกันก็จะเป็นไม่ไม่ Messenger ก็ตัวรูปนะครับ หรือไม่ก็การโทรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการตั้งกันนะครับ เช่นผมจะล็อกตัว messenger ก็ได้นะครับ ประสงค์ผมจะล็อก messenger เราก็เลื่อนลงมาครับ ขวามือบนสุดไปที่รูปฟันเฟืองครับผมเป็นรูปวงกลมตรงนี้นะครับ ใต้ใต้แบตมันก็จะมาหน้าการตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับว่ารหัสผ่านและไบโอเมตริกนะครับ แล้วก็ปึ๊บมันก็จะมีคำว่าตั้งรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยนะครับ กับล็อคแอปนะครับ รหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยกับล็อคแอปคือตัวเดียวกันนะครับ เราจะกดตัวไหนก็ได้ ผมจะกดคำว่าล็อคแอปไปเลยก็ได้ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าปลายทางเราก็คือเราก็ต้องตั้งรหัสล็อคแอปก่อนนะครับ เพื่อเราจะไปเปิดแอปที่เราต้องการจะเลือก เขาก็จะขึ้นว่าตั้งรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยนะครับ มันก็จะมีตัวเลขกับคำว่าใช้รหัสผ่านประเภทอื่น ถ้าเป็นรหัสผ่านรหัสผ่านประเภทอื่น ก็จะมีรูปแบบรูปแบบก็คือเป็นตัววาดนะครับ รหัสผ่านตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขสี่หลักครับ รหัสผ่าน รหัสผ่านตัวเลขสี่หลักถึงสิบหกหลักก็มีนะครับ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นรหัสผ่านตัวเลขและตัวอักษรผสมกันนะครับ ตัวนี้จะมีความปลอดภัยสูงสุด ถ้าใครเน้นความปลอดภัยสูงสุดให้เอาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องพิมพ์ทั้งตัวอักษรและตัวเลขสลับกันนะครับ แต่เราต้องจำให้ได้หน่อยนะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็น ถ้าใครจะเอาเป็นรหัสเป็นตัวเลขก็เอาตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ใส่ตัวเลขที่เราจะต้องการล็อกแอปไปได้เลย แต่ของผมจะเลือกเป็นตัวนี้รูปแบบนะครับ แล้วเราก็วาดนะครับ เขาก็จะให้เรายืนยันอีกรอบนึง เราก็ยืนยันไปครับ ตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมคำว่าครูคนหนึ่งคุณชื่ออะไร มันจะเป็นรหัสล็อคแอปนะครับ ตอนเราจำรหัสล็อคแอปไม่ได้ มันจะขึ้นคำถามนี้มาให้เรารีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ให้เราใส่ง่ายๆไปใส่เป็นตัวอักษรตัวเดียวที่เราจำได้ ผมจะใส่ไปแค่ for fun นะครับ ตัวเดียวนะ เพราะว่าผมเคยมีคนรู้จักผมนะครับ ลืมรหัสล็อคแอปนี่แหละนะครับ แล้วใส่คำใส่คำถามรีเซ็ตยาวด้วยนะครับจำไม่ได้เผลอๆเครื่องนั้นอาจจะต้องได้ล้างเครื่องเลยนะครับ ถ้าจำรหัสล็อคแอปไม่ได้ ทีนี้นะครับให้เราใส่สั้นๆนะครับ หรือว่าใส่แล้วก็จดไว้หรือจะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ประมาณนี้แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นครับ ขวามือบน ตัวเครื่องก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีคำว่าเห็นไหมครับ การล็อกแอปเพิ่มมาให้ที่ choice นี้นะครับ choice ล่างสุดให้เราติ๊กเข้าไปครับ มันก็จะมีแอปที่เราต้องการที่จะล็อกนะครับ ผมจะติ๊กตัวนี้ออก ผมก็จะล็อก Messenger แล้วก็รูปนะครับ แล้วก็ จะล็อกตัว ล็อกการโทรได้ไหม การโทร อ่ะ โทรด้วยนะครับ การตั้งค่าก็สามารถล็อกได้ ข้อความก็ล็อกได้ ล็อกประมาณนี้ครับ ล็อก Facebook ด้วย หรือถ้าเราอยากจะล็อกแอปอื่นก็ได้ครับ แผนที่เพลง YouTube อะไรสามารถล็อกได้หมดนะครับ Google Chrome Gmail นะครับ Lazada อะไรสามารถล็อกได้หลายแอปนะครับ ผมก็จะตั้งประมาณนี้แล้วก็กดคำว่าล็อกครับ แค่นี้ครับผมมันก็จะขึ้นรูปกุญแจนะครับ ที่แอปที่เราเลือกล็อกนี่ครับขึ้นรูปกุญแจ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูครับที่หน้าจอหลัก Messenger นะครับที่เราล็อกมา เห็นไหมครับเขาจะขึ้นในใส่รหัสผ่าน ถ้าเราใส่ผิดก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับ รหัสตัวนี้นะครับจะแยกกันกับรหัสหน้าจอนะครับอย่าจำสับสนนะครับ ตัวเครื่องไม่ได้ติดรหัสหน้าจอนะครับ ตัวเครื่องติดรหัสล็อกแอป รูปนะครับที่เราตั้งมาถ้าเราใส่ผิดเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเราใส่ถูกก็สามารถเข้าได้ครับผม ตัวนี้ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการตั้งรหัสผ่านล็อกแอป ทีนี้วิธีเอาออกทำยังไงนะครับ วิธีเอาออกให้เราไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ให้เราไปที่คำว่ารหัสผ่านและไบโอเมตริกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่ารหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยครับ อันที่สอง แล้วก็ใส่รหัสล็อคแอปที่เราตั้งมาครับ วาดไปเลย เขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มที่จะต้องการเพิ่มที่จะแอปที่จะล็อกก็ไปที่การล็อกแอปเหมือนเดิมครับ แล้วก็สามารถติ๊กแอปที่เราต้องการเพิ่มที่จะล็อกได้เลยครับ แล้วก็กดเปิดอย่างนี้ แล้วก็กดย้อนกลับมาครับ มันก็จะขึ้นรูป ก็จะขึ้นรูปกุญแจนะครับ ถ้าถ้าที่ถ้าท่านไหนที่ต้องการเพิ่มแอปที่จะล็อกนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ต้องการที่จะปิด ปิดรหัสผ่านใช้งานไปเลยนะครับ ปิดรหัสผ่านล็อกแอปไปเลย ให้เราเลือกเมนูนี้ครับคำว่าปิดใช้งานรหัสผ่านนะครับ ที่ด้านบนสุดกดไปเลยครับ แล้วก็กดคำว่าปิด แล้วก็วาดเพื่อยืนยันอีกรอบหนึ่งครับ แค่นี้ครับผมรหัสผ่านล็อกแอปก็จะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเข้าดูว่าหลุดจริงไหม เห็นไหมครับ เข้ารอบนี้ก็จะไม่ถามรหัสผ่านแล้วนะครับ เพราะเราไปปลดออกเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องช้าหน่อย อ๋อ ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับผม